สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำทับทิมกรอบมะม่วง ทับทิมของเรามีความเหนียวหนึบด้านนอกกรอบด้านใน ส่วนน้ำกะทิหอมหวานมันค่ะ วันนี้เราเพิ่มความหอมเพิ่มความอร่อยด้วยขนุนฉีกเป็นเส้นค่ะ เวลาทานรวมกันทุกอย่างคืออร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำมะม่วงค่ะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะนำมาปอกเปลือกให้เกลี้ยงเลยนะคะ วันนี้เลือกใช้มะม่วงเขียวเสวยที่แก่จัดนะคะ เขาก็จะมีรสชาติมันๆหวานๆค่ะ ปอกเปลือกเขียวๆออกให้หมดเลยนะคะ วันนี้ใช้ประมาณสองลูกค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็ได้น้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นเอาเนื้อนะคะ วันนี้เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะสำหรับมะม่วงของเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำสะอาดมา เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่สีแดงลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ เป็นสีผสมอาหารค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะม่วงที่เราหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำไปแช่ในสีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้มะม่วงดูดเอาสีผสมอาหารเข้าไปค่ะ ค่ะสำหรับมะม่วงของเราก็แช่ครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเทแป้งมันลงไปในถาดค่ะ ตักมะม่วงนะคะที่เราแช่ไว้ในสีผสมอาหารลงไปคลุกกับแป้งมันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ การคลุกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องคลุกให้แป้งติดดีค่ะ เวลานำไปต้มนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่หลุดไม่ร่อนออกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก้อนไหนที่ติดกันเราก็แกะออกเลยค่ะ ค่ะ เราคลุกแป้งดีแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เราก็จะมาทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ โดยการใช้ไฟแรงค่ะ น้ำของเราเดือดดีแล้ว เราก็จะใส่ทับทิมกรอบลงไปเลยนะคะ เราก็จะใช้เวลาต้มไม่นานค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนหม้อนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ทับทิมของเราติดก้นหม้อแล้วก็ติดกันเป็นก้อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ ทับทิมกรอบของเราก็ลอยขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าแป้งสุกแล้วนะคะ เราจะต้มไม่นานค่ะ หรือเพื่อนๆจะตักขึ้นมาดูก็ได้นะคะ ถ้าตักขึ้นมาดูลักษณะเนื้อทับทิมเป็นเนื้อใสๆ แสดงว่าสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกนำไปน็อกไว้ในน้ำเย็นจัดค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักออกนำมาน็อกไว้ในน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อหยุดความสุกและจะทำให้ทับทิมของเรากรอบด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยใบเตย สองใบ เนื่องจากกะทิของเรามีความเข้มข้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวกะทิให้มีความร้อนนะคะ ห้ามให้กะทิเดือด ห้ามให้กะทิแตกมันนะคะ ถ้ากะทิแตกมันก็จะทำให้ขนมของเราไม่อร่อย หน้ากะทิไม่สวยค่ะ พอเราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ กะทิเริ่มมีไอร้อน เราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมจัดเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวจะตักทับทิมกรอบใส่ในถ้วยขนมแบบนี้นะคะ ตักน้ำกะทิราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยค่ะ เพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อยด้วยขนุนฉีกเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ทับทิมกรอบมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทับทิมมีความเหนียวหนึบด้านนอกกรอบด้านใน ส่วนน้ำกะทิหอมหวานมัน วันนี้เราเพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อยด้วยขนุนฉีกเป็นเส้นค่ะ เวลาทานรวมกันทุกอย่างคืออร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ